พัทก็พพันดมาเห็ยิ oh, <eight S 1> like, so ้มตเมัพอเ็นมจับมจัมนนใส่พัน์ก็เอาไว้ทีกันเรพันดก็ดีไก่อนงมา้องมานปันมามัโนติงทคองนมันมัน้าวผัอกพบม่มันมันยัตงได้ด้อ โอ้เนาอแต่ใช้คลิปขึ้นหนาวใช่ไหมวะอากาศนองต่ำร้ายส่วนี่โดยตักซาสุกผามและโดยโดน้าตักษาทุกผามเมื่อุกคนเออโดยโน้ะพูดอรากาศน้ำเลงหน่อยเนาอหนาวหลา ทักทายสบายดีหรือสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบื้ดสุขูสุขคนเดือดหวั่นเปลนพี่น้องฟังลาวฟังไทยทางต่างประเทศกายินมที่ตนทหนัารู่ต้องเบาวซาลีซาเนลอีกแล้วพี่นอ้นอยเนาะอ่ะพี่น้องเนาะกะบทางบราซาลีเนาะบอไดลงคลิปมาอ่าสองพี่น้อยเนาะกะขอโทษขออภัยอ่ะพ่อแม่พี่น,อนอออ้อ,นองเอฟซีเบื้ดสุขูสุขคนเนาะพี่นอ้นอยเนาะ สวัสดีทุกทานวัสดีก็เห็ดเวห์เห็ดงานเนาะหลังจากเลยบ่ได้เหตุชิปให้พี่น้นอกได้เบิ่งน้ำกันพี่รองน้องต้องกลับมาตรวจต่อไปทำเวลาพี่รองน้องเมื่อนี้ก็มีโอกาสเนาะพี่น้องเลยเนาะตอนคำคำยังแร่งเร่น้องก็ได้อัปเดตเนาะคลิปลงสักก่อนพี่น้องเนาะเพื่อบอยยูทูบพี่น้องเนาะปิดการมองเห็นพี่น้องเลยเนาะเอากระเดินพี่น้องเนาะงกับทางวัสดีกับภรรยา สิผ้าไปเสร็จดินะนองไน,น้นบบนงาานองเนาะกลับสบายดีดเนาะทั้งสาดาไป้องเนเนาะยสบายดีนะาะแต่งตัวงามาดีไปเสร็จดิวันี้เปตูปตูดีเด,ด้อว่าสันโอ้ยนาะพี่้องเนาะทั้งวันเสรดีกัสีผ้ากันไปอาละคือเกาันนี้กาย่ป้องเ็นเนาะอ่ทั้งสาดาอเไ,ไ,ไปตูดว่าสันไปดูกันเลยพี่้องเนาะ อ่เป็นอ,น,อกกน้องกะเห็นทั้งพนตปุกปุปิ๊ก,กสบ,บายดีเด้อเด้อสบ,บายดีเนาะสบ,บายดียเ <laughs> มนูอย่างเดียเลยนนี้ตํำบาพยาเนะะาะตำมี <laughs> ตม,ม่ตีอยู่ตีเกิดป่าวเราไมนะตำส้มตำส้มมาเด้อมาเด้อตำส้มเนาะเด้เด

นี่กัดจำเรงก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันเบิ่งเนาะนี่ป้าน้ําป้าป้อเนเอาเดี๋ยวสิพอให้ทงอ้ายเพิ่นเฮ็ดอยู่พอกินก่อนเนาะเดี๋ยวสิไปหาทงลาเพิ่นก่อนบดนี้เนาะเออพี่น้องเด้อเนาะพ่นอเนาะกะกรงพี่น้องเนาะนเมาสบายดีเด้อสบายดีเนาะเอกรงพี่น้องเยียง่ะ mà này sen măng chi phaô gần đây nức từ nước gì nang mì nang của nang nang đi nó qua đây ping nhúc ping nang gin nào cái nào đây giờ này ác át có chết ông cứ mưa chắc nó 2-3มือเด้อหนาวนี่เนาะอ้ยเนาะ16บ่ม้นีเอ้ยเย็นว่าซัอทสิพัดับระหมพัดกันมาแหงเ็ตืนมระห่มกแหงเย็นบ่มึงเยออกจากห้องมจักดนัใส่พันธุ์ก็บไกัน่ะพัไหนก็ดี ไม่กอดมาดัเด็กมาแล้วปั้นมาสโขนเต็งนกองนเาัคัานีก้ของมามาไมยัเต็งขาเดอดวดลัตงอยูเยมดมันตอนมันเขากับทันดับมันไครอยู่รอเปตันดับเป็นที่มันจะเสีสมุนเต็งเีไปกะหนาวเนาะเพราว่าไปแล้วไปกะหนาว สมือตนะบั้นบ่เนาะมือตนแข็งบ่เนาะเพิ่นเหลมุนแขนแหนยำหนาวคือว่าละยหนาวพริกไปมาก็นดบับมาล้วิกออกล้ไปลองเนาะกะสิอยู่ไกลเนาะจะได้กินดๆฮะแายทั้งเพ่นน้องเลยไปกเนาะไปหาทงาาพ่นก่อนอ้ยพุ่นเนาะมันมืพี่น้องเอ้ย บรรยากาศลำเลงลองไอ,นอ้นี่ลองนี่เนาะอ่ะหอดเป็นทีเรียบรอ้อยพี่น้องเราคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคืออ่ะเมนูอย่างนี้พี่น้องกันมาเนี่ก็ได้ตำปลาพยาตำปลาพยาบาพยาเจ้า บาพญาเนะี่ยคือตำมะพุ่งาบาพญาเด้เอ็นบอเป็นไนซาลาอันขออนุญาตถามเนาะไปเห็นวีเห็นงานมาจาักมือแล้วนี่ทำมาเห็นงานนี่สร้าม,มือเลยวันที่เก้าเนาะเริ่มงานเนาะในซีเมื่อนีย่ยนะโอ้เก่งในละซีมือนี่แล้วเนาะเป็นในหน,า,า,น,หนาวหนาววอยู่พี่มาอยู่ ต่างกันอยู่ว่ากับบ้านคู่ต่างกับบ้านเฮาอีกอืกบ,บ้านเฮานี่สิประมาณตามชุดก็สิประมาณเสอเอ็นสอซแต่อยู่นี้หกงซาคือว่าอะไรพี่น้องเน้ยเพราะว่าช่วงนี้เนาะอ่ามีข่าวข่าวอยู่ทางฝั่งไทยก็มีอากาศยินพี่น้องเนาะ <c ười> ทางวาสดีก็ได้เบิ่งคลิปข่าวพี่น้องเราอ,อยู่ทางฝั่งไทยเนาะหลายภาคอยู่พี่น้องเนาะคือ อเอาอุณหภูมเนาะหรือว่าอากาศพี่น้องเนาะมันหนาวขึ้นกลัวเก้าพี่น้องเลยเนาะก็บอกว่าแต่ฝั่งไทยพี่น้องทางฝั่งลาวก็แถวฝั่งลาวใต้เขานี่ก็หนาวขึ้นกันพี่น้องเลยเนาะกะ็สิ่ลไรพี่น้องเลยก็มาถึงช่วงแน่ว่าสันเนาะถ <c oughs> ึงช่วงยงมหนาวถ้าคำว่าฝนตกนี่ห้องกูหนีได้เนาะสระฝนตกก็สิบบางถึบง,บ,งบ,บ้างถึงก็สิติดลบหลบลบซูล เมื่อคืนนี่เทีดองศาพี่น้องเนาะเทีดแปดองศาเมื่อคืนนี่เนาะหกองศาหก <6 S 2> องศาอ่าเตอเทียมคือ่อาคือจังอ้ายแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องเนาะอ่าติงจนซีดออกกูแหละเราว,ว่ามันหนาวพี่น้งองเลยอ่าเตอพี่น้องเนาะกะบรรยากาศเนาะตอนค่ำๆเร่งๆพี่น้องเนาะกะขอโทษก็ไพ่ลายๆพี่น้องเนาะที่ว่าบูเดอดัปเดตเนาะตอนอให้พี่เห็นงานเนาะแต่ว่ามีโอกาส พี่น้องนอกก่ากะซีได้อัมเบตเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีรับส่งน้ำกันพี่น้องเลยเนาะโต้พี่น้องเลยเนะาะอืมเนาะพี่น้องเลย <c oughs> เป็นได้ชู้มือนีนเห็ดกินยังชู้ฟัวกินคือมือนีหลวกผักต้มผัก <c oughs> มีแต่หน้าพักคือว่าได้ย่ออยู่ความพักก็ต้องกินพักอืม หมวกออกดาแห้งขนาดพี่อธรรมดาเฮาต้องมีหมวกคนใส่เออน้ออ่าตัวถ้าเงินบลูกชายบ่ได้โทรหาลูกชายบ่ิฮอดลูกชายเลยข่อยกโทรแต่เียงโทรนาหาลูกชายน่ะเนาะว่านอนบ่จักหรือว่าเล่นอยู่บ่จักยเพิ่นบ่นอนง่ายดอกอืมแมื้อนี้ก ญาเพื่อนว่นอมนะฮึ่มมงเว้นี่ทั้งน้องธันวาเพิ่นไปกับญาเพิ่นพี่น้องเนาะฮะฮะขุดเขียดพี่น้องเนาะพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเนาะอ่าส่วนใหญ่เพิ่นว่าป้าเมื่อป้าเมื่อประธานพี่น้องเนาะกำลังเย็นเบาพี่น้องเลยทั้งน้องธันวาเพิ่นฮึ่มเดทธันวาครับต้องทราบเลย อ่ะเดี๋ยวมาถ่าภาพมาวันนี้เนาะสบายดีเด้อสบายดีทั้งซาลาเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้มีเนยังมื้อนี้มื้อนี้ตําหงตกปลานิตําหงตปลานิตัวลูกซีปาตัวสิว่าหลายเมนูมื้อนี้เนาะเด้อมาเด้อมากินนํากันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยตกําลังหนึ่งครับพี่น้องเยเนาะ โอ้มาวันนี้เนาะปาตะเลคือมาบ่รออยู่บัดนี้นั่นเนาะเ i l l be released yap. ทางว w long to follow along was available in some r e c o r ย iec 5s s u อียี a n y อย etus 50 minus Mal surely no they will say his age أي continuar Reichman p r e s ธรรมดาน่ะต <sh> <laughs> uh si ื่น <verw> ก <ahaha> uh ้องคือคือกันค่อยๆตื่นกี่คือกันน่ะพี่น้องเอ้ยคือเกียตื่นนั่นๆฮะไงอ่าก่อนสิอ่าเว้าเป็นนี่ก็ฮงเนาะอ่ายงแล้วยงอีกเนียมก้องกพี่น้องเอ้ยอ่าเห็นเห็นสัมภาเจ้าของคนอื่นน่ะได้ด้เนาะเวลาบ่เห็นคนอื่นายเฮาคือกันเนาะคือตุ้ยแท้ว่าซั่นเนาะตื่นคือกันเด้อ่าจ้พี่น้องเนาะดเจ้าก็สิมาตดอย่างเดียวเจ้าก็บ่ซอยาบ่ Nào, bà tắm Bà tắm Bà nằm bà bồn ào chẳng chẳng gì Bà nằm bà bồn ào chẳng chẳng gì Nào đi đi nè Nào Xôi chẳng à ช่วยแบบนีลโอ้นั่นนีว่าเขาใ่เออเคือนกับไอ้ดัมมันช่วยแต่เดียกินใส่ปีให่อมาคเบิ่งกันนยากินเสียต้องช่วยแบบนี้โอ้บอโคกตีกัซี่กอนนเงอันนั้นซี่ปดีมาแลวก็ซิ่มงบอไตัคนลาสตายเนาะคนเ่รบปสีะ มีบุหรี่มวยก็มวยพนันานึงจะหัวมีปีกที่ก็ทอดเลยทอดมันังีมีอาวอย่ามาไม่อยากตุ๋ปลาอยู่ด้ทอดปลาทีได้ตุนตัวเองตัวองมาตุ๋นอผู้นึงอยากกินผู้นึงมาอยากกินต้มผู้นึอยากกินทอดปลาเนี่ยตนี้จตปลาเนี่ยนนกระได้นะอัสิหนึ่งรสุทอดสรุปนี่เกี่ยกับบุ่ลงโตแล้วบดนี้เนาะ ได <sy> ้ได้ว่ามอโทษเอาบ่ก็ไดแต่บ่ไมอว่าเบดกับข่อยนะเด้อแต่คุเฮ็ดล่ะบ่บเฮ็ดบ่เฮ็ด้แต่มีครัวสิเฮ็ดให้กินเด้เนาะมเนาะขอยสิตูดเ็ดนําเด้อแ่อยู่บ่เด้ซีบ่ปเด้อข่อยสวยปู่มีน้ําปลาถรับรองว่าแซ่บสรสชาดเด้อเนาะรมีรสเค็มรสเผ็ดนะสส้มงนะเนาะเลาเอปลานี่คือผู้ใหญ่รีสวยสเอปลาา

Nói no, nó no. đang tầm Mà là cái gì cho hiện đều hình tầm thả cho nó chụp luôn Tông ba con ra Cái là một cái gì Có ở tê đấy nương nâng ở cái này nhé Này, nhanh kia bộ lông tờ cho nó à, mà, hẹn tốt, hẹn Ủa, Ủa, mà, mà, hiền tốt, hết lốt Lạng đấy, chị ăn cây lạng Ủa, khó chìm cho mượt vô hiền lạng Ủa, nó mà vô hiền lạng Hiền lạng thì nhà đấy cái gì มันซุกเลยนะว่าจะกินดีเลยอกินได้ลูกซีนกต้องประยาดกินบ่มกบ่ผนกดนกนานบ้างอะอย่จก้โอ้ยเนาะันกลนใส่กล้องแล้วบนงเลย่านาใส่เรับอางนี้ได้ละววนมันหลบแลบบินเลยเนาะแบบบีโพดแบบชาโอเนาะ มันบ่มีหมองระบายนอกาะเฮ็ดกินนะมันนาะมีกินนะเนี่ก็บพาไมาก่อน้รโอมียู่เนาะแลมีลมอือก็เฮ็ดกินอยู่ไนคือกรันเฮอยู่นคือกากั ต้งเชื่อเพิ่นเฮ็ดกินหนึ่งงห้องเลยเพราะว่าห้องมันกันน้นนิ่ซื <c oughs> อ่อเนาะกั้นกั้นแฟนนี่ต่อกันเลยพี่น้องเอนาะกำลังตำนั่นต้มปลาพ่คืุ้เก่งนะต้มปลาต้มปลาเล็ดเจ๊เจ๊หน้าหนัวเจ้าชิม ต,ต,ต้นปนิ่งบานคราเองนี่ต้นปนิ่งเงนปนิ่งนนั่นเข,ขาใครตำหัวเจเบๆน้อตำหัวทำครัวยุ่ยย่อจาพี่น้องเอาจักรสชากมั้นี่ส่จักรสสาิเดียวบ่คือจะสามรสาิ <c oughs> สามรสาตินี่คือมีรสชาติเผ็ชบ่คือเค็มเ่ยในบะสม <c oughs> งับเข้าไปเฮ้ยซาละ อย่พูดคือโอเคแล้วจบเองเบเองนักเลพอบะหมู่ว่าีบบะหมูเสพแบแสบเสบพี่น้องบะมูละยันกล้องเลพี่องนอกระตามานี่เนาะอะสำหรับเมนี้พี่้องเนาะกะผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขอไปอะผมเปนพี่้องเอซีเบอ้สกุสสกุเนาะ ก็มาคำจ่ายได้ว่าบุญม,มุนนั่นหูพี่น้องเนาะตอ้องกราบขอโทษอ่าขอโทษขออภัยอ่านั่นเวลาพี่น้องเนาะออ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะลําลาลงได้เนะป็นน้องเนาะโปรดติดตามคลิปต่อไปเนาะอ่าฝากความเป็นพี่น้องเนะป็นก็ลังใจให้ใจเห็นเลยเนอะพี่น้องเนาออ่ะสํารับคลิปนี้เนาะสบายดีสบายดีเลยสบายดีเนาะเนาสบายดีเนะา,บานะบาุญนมะุก <c oughs> อ้าวข่าวจะได้พี่นอนะ้องเนาะเอาพี่น้องเนาะ